บริษัท บี แซด แมทชิ่ง จำกัด มีความประสงค์ให้เกษตรกรผู้ปลูกส้มโอพันธุ์ขาวน้ำผึ้งที่สนใจจำหน่ายผลผลิตด่วน ไม่จำกัดจำนวน โทร ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด สาม หนึ่ง แปด ห้า ห้า หรือ ไลน์ ไอ ดี วันเนอร์ ดอท ทีวี เพิ่มยอดขายขยายตลาดโดยบริษัทในเครือวันเนอร์กรุ๊ป
สนับสนุนโดยคั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลตราสามแม่ครัว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับรายการ Asean Vision ครับ ช่วงนี้ครับ เอส เอ็ม อี to เอ อี ซี Plus ครับ ผมตรีมินเกษมวิรัตพงศ์รับหน้าที่ดำเนินรายการครับ เช่นเคยครับ เอส เอ็ม อี เราก็จะพูดถึงเรื่องราวของธุรกิจนะครับ ว่าตอนนี้ธุรกิจตัวไหนกำลังเป็นที่นิยม แล้วก็เป็นกำลังสำคัญของระบบเศรษฐกิจของประเทศของเราครับ ในวันนี้ครับพูดถึง Gac Fruit หรือว่า นะผลฟักข้าวนะครับ ไม่แน่ใจว่าคุ้นเคยกันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าจะคุ้นเคยหรือไม่คุ้นเคยก็ตามนะครับ อนาคตคุ้นเคยแน่นอนครับ เพราะว่าผลไม้ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้กำลังมาแรงทีเดียวครับ ไม่แน่ใจว่าผลไม้หรือเปล่า เดี๋ยวไปถามผู้เชี่ยวชาญดีกว่าครับ เพราะวันนี้เจ้าของผลิตภัณฑ์ วี พี แก๊ก นะครับ ได้นำผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผลฟักข้าวที่ได้รับความสำเร็จจากการวิจัยเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังจะเป็นที่นิยมในตลาดอย่างมากทีเดียวครับ ขอต้อนรับคุณหมูเศรษฐวิทย์แก้วศรีสูง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมูครับ
ครับผม
ผลิตภัณฑ์ วี พี แก๊ก นี่เป็นมายังไงครับ
เอ่อก็เริ่มต้นเมื่อประมาณหกเจ็ดปีที่แล้วครับก็เป็นการรวมกลุ่มของสมาชิกอะครับให้มาปลูกฟักข้าวกันเพราะว่ามันเป็นพืชพันธุ์ของบ้านเราเนี่ยเองอะครับ
ครับ ครับครับ มัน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 เป็นผักหรือมันเป็นผลไม้หรือมันเป็น
มัน มันเป็นผักครับมันอยู่สายพันธุ์เดียวกับแตงกวา
อ๋อ
ครับผมก็เป็นผักแล้วกัน
โอเคโอเค ผมเข้าใจเขาเมื่อกี้ผมเรียกว่าผลไม้
จริงๆ
<laughs> มันเป็นสายพันธุ์เดียวแตงกวาใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อ แสดงว่ามันก็เป็น พืชที่มีผลออกมา แล้วก็มีเม็ดเล็กเยอะๆเยอะๆเหมือนแตงกวาใช่ป่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับครับประมาณนั้นครับ
อ๋อสปีชีส์ใกล้เคียงกันว่าอย่างนั้น
ใช่ครับครับ
แล้วคุณสมบัติของไอ้เจ้าผลฟักข้าวหรือว่าไอ้แกร็กฟรุตนี่เป็นไงครับ
คุณสมบัติของเขาก็คือเขาจะมีไลโคปีนที่มากกว่ามะเขือเทศเจ็ดสิบเท่าครับก็คือไลโคปีนเนี่ยก็คือฝรั่งเขาค่อนข้างจะรู้จักกันดีเพราะว่าเขาจะมี
ครับ
สรรพคุณในการลดอัตราเสี่ยงการเกิดมะเร็งได้หลายชนิดครับ
เดี๋ยวนะ แสดงว่าไอไลโคปีนนี่มันไปช่วยต้านอนุมูลอิสระเหรอ เหมือนกันป่ะเหมือนกันป่ะเพราะว่าอนุไอตัวเนี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
anti antioxidant ใช่ไหมฮะ
antioxidant ใช่ครับแล้วก็ครับผมแล้วก็บำรุงผิวพรรณกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวหนังอะไรอย่างเงี้ยป้องกันแสงแดดได้ครับ
อ๋อเหรอ มากกว่ามะเขือเทศเจ็ดสิบเท่าแปลว่าเรากินมะเขือเทศหนึ่งลูก
ครับผม
เอ่อกินได้หนึ่งลูกเท่ากินมะเขือเทศเจ็ดสิบลูก
ใช่ประมาณนั้นครับ
โอ้โห สุดยอดอ่ะ
ครับผม
ครับแล้วก็วิจัยออกมา
ครับวิจัยออกมาแล้วครับก็คือ
ว่าว่ามันเอามากินเหมือนแตงกวาได้เลย แล้วก็ทำหลายอย่างได้
<laughs> ใช่ครับเอามาทำเป็นน้ำอะไรอย่างนี้เครื่องสำอางก็จะโอเคมากครับ
ครับ อ๋อ นอกจากไลโคปีนแล้วมันยังมีคุณสมบัติตัวอื่นไหมครับไอ้ตัวเนี้ยมีมี
อ่านอกจากไลโคปีนก็คือมีเบต้าแคโรทีนที่ช่วยบำรุงสายตามากกว่าแครอทสิบเท่า
โอ้โห
ซึ่งผมว่ามันโอเคนะกับ
ครับครับครับเออใช่เพราะเนี่ยใช้
คนสมัยนี้ที่จ้องแต่โทรศัพท์กันทั้งวัน
มือถือใช้คอมพิวเตอร์ทั้งวันรังสีก็เข้าตา
ใช่ ใช่แล้วก็เด็กๆที่เราเลี้ยงลูกกันด้วย iPad iPhone เงี้ยนะผมว่าสมควรนะ
<laughs> จริงๆ เพราะว่ามันมีวิจัยมานะครับคุณผู้ชมเรื่องรังสีที่ออกมาจากจอคอมพิวเตอร์
ใช่ใช่แสงสีฟ้า
กับเด็กนี่อันตรายมาก
ครับผม
ครับครับครับคุณลูกหมูครับนอกจากไลโคพีนนอกจากเบต้าแคโรทีนแล้วเนี่ยมันมีอะไรอีกไหมครับคุณสมบัติของแกร็กฟรุต
เบต้า ยังมีวิตามินซีมากกว่าส้มอีกหกสิบเท่าครับ
วิตามินซีมากกว่าส้มหกสิบเท่า
ครับผมแต่
ส้มกินแกร็กฟรุตหนึ่งลูกเท่ากับกิน
ส้มหก
ส้มหกสิบลูกโอ้ my
สิบลูกประมาณนั้นครับ
god
แต่ว่าส้มมันข้อเสียเอ้ยวิตามินซีมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือโดนความร้อนแล้วมันจะหาย
คือ อ๋อครับครับ
ก็คือกินสดจะดีกว่า
ครับครับงั้นเออแต่ตัวเนี้ยพอเราไปทำแปรรูปแล้วมันยังอยู่ไหมครับ
มันหายครับ
มันหายเหรอ
มันหายครับผมก็เลยไม่ค่อย
<laughs> แต่ไม่เป็นไรแค่เบต้าแคโรทีนกับไอตัวไลโคปีนนี่มันก็เยอะมากนะ
ครับ
นะฮะแล้ววันนี้ผลิตภัณฑ์ที่เราแปรรูปไปเอาเข้าจริงมันแปลได้หมดไหมทั้งกินทั้งทาทั้งถูทั้งดื่มได้หมดเลยป่ะฮะ
ได้หมดครับมัน
อ๋อเหรอ
อ่าตัวเมล็ดของเขาสามารถ เดี๋ยวจะเอาวิจัยต่อเพราะว่าเคยเอามาลองจุดแล้วมันติดไฟได้
เออเออเออ ติดไฟได้ด้วย
น้ำมันของเม็ดเขาอะครับ
โอ้มันจะเป็นผลมหัศจรรย์เกินไปปะเนี่ยนี่เอาเอาลูกมันมาป่ะฮะ
ไม่ได้เอามา
ไม่ได้เอามาใช่ไหมไม่เป็นไรคุณผู้ชมไปหาดูทางอินเทอร์เน็ตได้นะครับลูกมันเป็นหน้าตาหน้าตามันเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับหน้าตามันเหมือนเหมือนอย่างเงี้ยป่ะฮะใช่ป่ะ
<laughs> อันเนี้ยครับตัวนี้ตัวนี้
อ๋อนี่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 เห็นไหมครับถ้ากล้องซูมมาจะเห็นว่ามันมีเมล็ดอยู่ข้างในครับเป็นแบบแดงๆใช่ไหมครับ
ได้ครับ ครับคือไอตัวสรรพคุณไอตัวที่มี ไอตัวคุณค่าของเขาก็คือตัวเยื่อแดงเนี่ยครับที่เราใช้คือทั้งลูกมาเนี่ยใช้ได้แต่ไอเยื่อแดง
อ๋อ เอ้ยผลไม้นี่มันไปอยู่ไหนมาทำไมมันเพิ่งมาดังตอนนี้ครับ
ๆจริงๆมันดังเมื่อ หกเจ็ด ปีที่แล้ว
ครับ
แล้วมันก็บูมเหมือนไลเบอรี่แล้วมันก็หายไป
อ๋อข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่มันกำลังดังตอนนี้
ใช่ครับ ใช่แล้วมันก็หายไป
แล้วมันก็หายไป
ครับผมก็คือ อ่ากลุ่มตั้งมาเนี่ยแหละครับหกเจ็ดปีแล้วผมก็เหมือนเป็นคนรุ่นใหม่เข้ามาผมศึกษาดูเอ้ยมันโอเค
อ่าอ่าอ่า มันเจ๋งเออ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 
แล้วก็ มันไม่มีสารเคมีเพราะว่าอ่าฟักข้าวเนี่ยไม่มีศัตรูพืชเพราะฉะนั้นเรื่องการใช้สารเคมีก็คือ
ครับครับ
ไม่ต้องห่วง
ไม่มีศัตรูพืชแปลว่าแมลงไม่กล้ากินมัน
ไม่กินไม่ยุ่งเลยจริงครับ
เอาจริงเหรอเออดีนะ
ศัตรูพืชของเขามีอย่างเดียวก็คือกระรอก แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ต้องห่วงเรื่องสารเคมี
อ๋อ เออซึ่งมันทำลายไร่ไม่ได้หรอกนะ
ใช่
แล้วเราปลูกอยู่ที่ไหนครับทำไมเราไม่คุ้นเคยกับมันเราผ่านนั่งรถไปต่างจังหวัดแล้วเจอแต่ไร่อ้อยไร่ข้าวไม่เคยเจอไร่ไอ้นี่เลยอ่ะ
อ่าผมอยู่ที่นครปฐมบ้านปักไม้ลายกำแพงแสน
ครับ
ครับผมก็คือจะเป็นแหล่งปลูกที่นั่นผมกล้าพูดได้ว่าเป็นแหล่งที่มีฟักข้าวที่เป็นเยื่อครับเยอะที่สุดในประเทศไทยเพราะมีเก็บอยู่สี่สิบตัน
อ่าฮะ ครับ สี่สิบตันกี่กี่กี่ไร่อะครับ
เฉพาะเยื่ออย่างเดียวนะฮะ อ๋ออันนี้ไม่ไม่ได้พูดเรื่องเรื่องเราเราเก็บเยื่อมาครับมาใส่ตู้คอนเทนเนอร์แช่เย็นไว้สี่สิบตัน
อ๋อ ครับครับครับอ๋ออ๋อ แสดงว่ามันมีคนปลูก แล้วก็ไปเอาผลมาแล้วก็ขูดเยื่อมาใช้
มี ใช่ครับเราเป็น เป็นกลุ่มผู้ปลูกเป็นเกษตรกร
ครับ
ครับแล้วเขาจะมาส่งที่เรา
อ๋อแต่ปลูกที่ไหนก็เรื่องของเขาเราไม่รู้หรือเขามีแหล่ง
ครับ ที่ที่นั่นนะครับ
อ๋อเหรอ
ที่บ้านปากไม้ลายนครปฐมครับ
นครปฐมเนี่ยใช่ไหมครับ ครับแล้วมีจังหวัดอื่นมีไหมจังหวัดอื่นมีไหม
เหมือนเหมือนมีที่ที่เหนือด้วยที่อีสานด้วยแต่ของเราเยอะสุด
แสดงว่าแล้วมันปลูกได้ทั่วประเทศไหมครับมันต้องอากาศร้อนอากาศเย็นฝนตกอะไรมันต้องการแบบไหนฮะ
ครับเป็น เป็นพืชที่ไม่แทบไม่ต้องใช้น้ำเลยใช้น้ำน้อยมากก็คือสามารถปลูกได้ทั่วไป
ครับ ทั่วไปเหรอครับ
ครับผม
เฮ้ยน่าสนใจมากราคาดีไหมครับ
ราคา
ไอตัวลูกมันเนี่ยเวลาสมมติเราปลูกได้แล้วก่อนจะได้ผลิตผลมันนานไหม
ไม่ไม่ไม่นานมากเท่าไหร่ครับ ไม่นานมากเท่าไหร่ราคาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อือฮึ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็แต่ก็
ครับ
ผลิตภัณฑ์มันเนี่ยมันเขาเรียกว่ามีประโยชน์มาก
ครับมันมีประโยชน์มาก
นะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดอนาคตมันดังขึ้นมาเกษตรกรอยากจะปลูกเนี่ยเขาจะไปหาข้อมูลที่ไหนได้ครับ
เอาเข้ามาที่กลุ่มได้เลยครับ
มาที่กลุ่มได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ รัฐวิสาหกิจชุมชนบ้านปากไม้ลาย
อ่าเดี๋ยวเราจะขึ้นรายละเอียดให้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดของฟักข้าวถ้าเกิดอยากจะไปหารายละเอียดไปที่กลุ่มอะไรนะกลุ่มผลิต
อ่า รัฐวิสาหกิจชุมชนบ้านปากไม้ลาย
รัฐ รัฐวิสาหกิจชุมชนบ้าน
ปากไม้ลาย
ปากไม้ลายโอเค
ปลักปลักไม้ลาย
ปลักไม้ลายครับ พันธุ์ฟักข้าวนี่ยังมีสรรพคุณอีกเยอะมากเลยนะครับที่เอาไปทำได้ไปแปรรูปแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่สามารถใช้ได้ภายนอกร่างกายเป็นสบู่เป็นครีมก็ดีนะครับหรือว่าจะกินเข้าไปเพื่อบำรุงร่างกายเป็นซอสกินกับอาหารหรือเป็นเครื่องดื่มบำรุงร่างกายธรรมดาก็ได้นะครับแต่วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับก็เอาเป็นว่าสัปดาห์หน้าแล้วกันนะครับมาติดตามกันต่อไปนะฮะเดี๋ยวคุณหมูจะกลับมากับเราอีกในสัปดาห์หน้านะครับมาชมกันได้ตอนที่สองของผลิตภัณฑ์จากฟักข้าวนะครับของบริษัท วี พี Grad ครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ